Oh my god อี ดี เอฟ เกมอะไรวะไม่รู้จักเลย เกมขี้โม้
พี่นายให้เล่นมากี่ภาคแล้วล่ะ
เคยเล่นครั้งล่าสุดก็ที่มันเป็นเกมตู้อะครั้งเดียว ที่เคยเล่น
กี่ปีแล้ววะนั่นน่ะ
อะไรกูไม่แก่พูดอะไรก็แค่หนึ่งเดือนที่แล้วเองอะไร
เดือนอย่างนี้
โอ้ my god เบล
โอ้ my god
ไหนดูสิ
normal ปะ เฮ้ยเออ
แต่เมื่อกี้กด normal ไปเมื่อกี้กด normal ไป
You must be the new
โอ้เบลกูคุมตัวสองแทนเอ้า
อ่า
เจอกันเบลไปละเงา
พี เอส ดับเบิลยู เฮ้ยเดินได้แล้วเดินได้แล้ว
เอ้ยมันดาวแล้วเออ
Nice.
โอ้มันแบบเท่จังเลยภาคนี้
ตีลังกาตีลังกา แดดไม่หยุด What the fuck
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ยังไม่เจอเฮียอะไรเลย เอาแล้วกดไลค์ให้แล้วเอา
กูยังไม่เห็นตัวเหี้ยอะไรเลย
อ๋อถ้ากูกดตรงนี้มันจะบอก objective ให้ไปตรงไหน เอาไม่ใช่ mark นี่หว่า mark จุด
มาเหรอเมา
เฮ้ย ไฟดับ
อุ้ยไฟดับ
The lights will return to normal soon. I'm opening the gate now.
ฉันจะเปิดประตูแล้ว
Open the gate
เก่งมากไอ้น้อง ไหนดูสิกูกลายเป็นจอยสองแทนทั้งนั้น เอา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 สวัสดีครับไอ้หนุ่ม
This way.
ทาง นี้
Watch out for incoming vehicles.
เอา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 
โอ้ไฟฉายโอ้พี่ไฟฉายจากประเทศจีน
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยมันบินมันบินได้ไม่หยุดเลยเหรอวะ
สว่างมากเนี่ย
ไอ้กูบินได้ไม่หยุดเลยอะ
อืม
โกงจังวะ หลังประตูนี้
ไอ้นี่ก็กดไลค์อย่างเดียว
หนานี้
เออ
ไม่ no มันต้องให้ปืนมาแล้วแหละ จังหวะนี้ต้องให้ปืนแล้วล่ะไอ้หนุ่ม
เอาหัวหน้ากู
โดนแดกไปแล้ว เอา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 เอ้ยทางนี้
คอมเดอร์คอมเดอร์
ยิงยิง
It's too huge!
ยิง ปืนกูละเอาปืนมา
ไม่รู้มันใหญ่เกินไป ตายซะไอ้ปีศาจ
ให้ไปหาศพอ่ะ
เฮ้ยแล้วกล่องอะไร drop ด้วย โอ้
You are a civilian, aren't you?
ไอ้บอล อะไร
you are civilian aren't you
Come, I'll give you a weapon.
มานี่ฉันจะให้อาวุธนายเอง ไหน ไหนอาวุธกู
โอ้
เออเอาแล้วมึงให้อาวุธกูให้ให้กูซ้ำยิงก่อนไอ้ยังมึงโดนบุกอยู่
มึงให้กูเลยกูมาซ้อมยิงเนี่ย
This is an emergency.
ไหมเหรอ ไว้ไอ้ player หนึ่งขยับไม่ได้ไว้ไว้
ยังไม่ได้
ไว้
Before, as soldiers, and it's our duty to protect
เย่
We did it
civilians.
เย
เฮ้ยมีนายดัน
We did
่
I'd like to guarantee your safety.
it did what motherfucker
เฮ้ยถือปืน
oh my god เบล oh my god โอ้ปืนเฮียอะไรเนี่ยแกไม่รอดแน่ไอเบลโอ้ยเฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ
แล้ว
ทำไมมันแรงจังวะไอ้เหี้ยกูตาย
จะควบคุมชั้นยังไง
ทำไมปืนมึงแรงจัง เฮ้ย อี ดี เอฟ
เออ ระวังยิงกระเด็นโดนตัวเองเออ
จริงเปล่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้เชี่ยละ
อืมนี่
เชี่ยละตายใน tutorial
เบอร์อันนี้มันทัวเรียวแล้วเว้ยพวกเหี้ย
ตายใน tutorial
สุดท้ายเรียกยังตายเลย
ตายใน tutorial ไอ้เหี้ย มีใครชื่อเบลจินวะโคตรเสี่ยวเลย
คือ
อีกูรอยิงมดมานานแล้วเราจะได้ยิงมดหรือยัง
เดี๋ยวจะได้ยิงเร็วๆนี้ มั้งไม่รู้งั้น
Oh my gosh loading
ลืมแล้วด่านแรกเป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรลาบ
เอ้ย
โอ้พี่บิ๊ก
เลย
โอ้ไอ้บิ๊กตัวหนาจังเลย
พี่นายดูของพี่บิ๊กดิ
ไอ้บิ๊กกรรมกรบิ๊กกรรมกร
เออแล้ว
ไม่
เฮ้ยกูโอ้ยวิ่งดูตูดวิ่งดูตูดโอ้ตูดตูดโอ้ตูดเวลาอะไรมันแปะเท้ากูเดี๋ยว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 โอ้
ใช่กัน
หมดแล้วนะ
มันหลุดไปแล้วแต่เลือดกูที่ไปแล้ว oh my god หมด
ไอ้มอสมอส
มัน
ยิงมันยิงมันติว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 
จังวะอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ระดับไหนเนี่ย
ฮาร์ด
hard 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 กูวิ่งทีหนึ่งมองตูดตัวเองทีหนึ่งไว้เฮ้ยชอบจริงๆเลยตายไส้พวกมด
ไปไปพวกมันพวกมันไปเลย
รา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 โอ้ยเมา
กล่องเขียวคืออาวุธนะกล่องแดงคือเกราะ
รารารา รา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 
พยายามเก็บเกราะ
รา
ไหนยิวยิวยิวตรงนี้
คนจริงวิ่งไปเลย
อุ้ยข้างอุ้ยข้างวิ่งอย่างไวเลยสตียิงหลังแม่งยังไม่ได้เยอะ
เอาเอาติดศพ no เฮ้ย hold hold now bro ตาม
What the
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเลย
แค่มันยิงกูวะ
โอ้ยเผลออยู่เนี่ย
หนุ่ม เสียงปืนเกมนี้นี่อย่างเบาเลย
เออ เสียงยังเบาอ่ะเดี๋ยวต้องไปปรับเพิ่มแล้ว
เออเสียงปืนอย่างเบาอ่ะกูยิงกูไม่ได้ยินเสียงปืนตัวเองเลย
ได้แต่เสียงมอนพูดอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันคุยอยู่หรือเปล่าเสียงปืนก็เลยเบา
เออเออนี่ไงดังละ เออใช่ใช่ตอนพูดมันจะเบา
เนี่ยคุยอยู่
รารารา เก็บฮิวมีฮิวปะเนี่ย
Help me
first aid first aid
Help me
ไหนวะ
ฮะ
จ้า
เอาไอ้เหี้ยไปโดนแดกไอ้เหี้ยตำรวจเอาเยอะ
ไปแล้วโดนแดกไอเบลโดนแดก
โดนแดกมึงโดนแดก
โดนโดนมดดูดเลย
ไอเบลโดนแดกเข้าไปโดนแดก
เออมึงช่วยแล้วมึงช่วยแล้ว
โอ้ thank you very much
ขึ้นขึ้นก่อน
รารา
เหี้ย
รารารา ราลูดเลยลูดลูด ใครมาไหนฮะเฮ้ยยิง
ข้างไอ้เหี้ย
ตูมตะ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 ตูมตะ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  เฮ้ยมดมันไต่มาแล้วไอ้เหี้ย มดมันไต่มาแล้วเพื่อน ล่วง
ใครจะโดนมดแดกอีกรอบ
อื
ยิงลงข้าง
ออืออือ
ไม่ได้ทำไม่ได้
ยิงยิงให้หมดยิงให้หมด
ยิง
มดแม่งไต่เล่นไปแล้วมดแม่งไต่เล่นละ
แล้ว
ยิง
กูไม่รู้เรื่อง
ยิง
มาไต่เล่นกันนะ
เก็บกล่องเก็บกล่องคมๆเก็บกล่องคมๆเลือดพวกมึงเป็นอะไรกันทำไมเลือดหายไปเร็วจัง
โดนมดจิกเนี่ยพี่ไอ้เหี้ย
ถอยหลังก่อนดิอยู่ข้างหน้าแล้วกูจะโดนยิงเลย
ยิงยิงยิง
โดนเพื่อนยิงแล้วแม่งมันเลย
อยู่แนวหลังไปอยู่แนวหลังไป ดูคนอย่างกูเนี่ย
ของเลือดแม่งไม่ drop เลยสุดยอด
เลือดลดตั้งแต่ต้นเกมตอนนี้ยังเลือดเต็มอยู่เลยไม่เต็มแล้ว
Monsters! Stay alert! I'm opening the blast door now! Hold on, Sergeant. That mankind can still exist out here in paradise. Sure, there are tons of monsters on the other side.
ไอ้เหี้ย ทางนี้ ทางนี้ดูตรงนี้ตรงนี้ไอ้
เออเจ้ากูไปแล้วแถวนี้
เอายิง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  ยิงยิงให้ล่วงยิงให้ล่วงยิงให้ล่วง
ต้องนะเดินเดินเดินซ้ายขวาหน่อยเดินซ้ายขวาหน่อย
ยิงยิงให้ล่วง
เหี้ยตบมดบังไอ้เหี้ย
ยิง
ตบมดบังที่กู
ปิ้ว ตำปิ้วตำปิ้วผมเฮ้ยหมดขโมยตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยนัดกูช้าจังวะ <laughs> นัดกูช้าจังเลย
โอ้ย
ไอ้มดหลังเก็บหลังมดหลัง
โอ้ย
อุ้ย
นอน
ล่วงเลยกู
พี่เบก
เฮ้ยบิ๊กล่วงบิ๊กล่วง
นับอยู่
ชุบไงวะ
อยู่ช่วง อีก็ดีมันจะแบ่งเลือดพี่กับ
เอาเลือดไปเลยบิ๊กกี้ต่อต้านมันอย่ามันเข้ามาต่อต้านมันตายสมุดตายซะ
พี่บิ๊ก
เฮ้ยพี่ฮิวเลือดตรงนี้พี่
โอ้พี่ข้างใน โอ้ข้างบนแล้ว
อุ้ย ทางสว่าง
วิ่งเข้าไปเลย
มันจะเสร็จแล้วมิชชั่น
กูดูตู่ตัวเองแป๊บข้างนอกนั้นมันอะไรกันเนอะอ๋อ mission clear เอ้ยอย่ามืดจัง
มิชชั่น โอ้แสบตาแสบตาโอ
มืดจัดมืดจัดกูจะใช้
้
equipment เวลสิบสองได้ตอนไหน เปล่าเปล่านะไม่ได้แอบซื้ออะไรนะแค่ถามเฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ถามเฉยๆไม่ได้แอบซื้ออะไรนะเปล่าวิ่งไปเลยเอ้ยยานลบยักษ์ไอ้น้องยานลบยักษ์มียานลบยักษ์อยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลยอะมึงเคยดูมิวเลิฟป่ะเหมือนมิวเลิฟเลยตรงเนี้ย
โอ้ น้องมี
เหมือนมิวเลิฟเลย ฉากแม่งเหมือนมิวเลิฟเลย
มันยิงกู
ใช่แล้วกูมาถึงเห็นตายไอ้บิ๊กเกาะหนาจริงปะวะ อยากลองมานานแล้วบิ๊กกี้
อีกแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ทางโน้นเต็มเลย
คอมโมแม่ง
ไหนตรงนู้นโอเค
เปี้ยง
โอ้เดี๋ยวทันหมดเต็มเลยโอ้โอ้ปูพรมปูพรมปูพรม
อย่า โอ้
โอ้
นี่แหละพลังของเอเลสยิงไม่โดนพี่นายโอ้กู
โอ้ปูพรมปูพรมเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
เอาเอเนจีหมดที่หายแล้วกู
ยิง ยิงหมดยิงหมดเอา reload กู
reload มันเอเนจีหมด
ไอ้ไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยตัวบิ๊กแม่งเหมือนแบบรถถังแล้วอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ตัวบิ๊กแม่งเหมือนรถถังแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไอ้บิ๊กโอ้มึงเท่จังวะปืนแม่งโคตรเท่เลยตัวบิ๊กอ่ะ
เดี๋ยวพี่พี่ยิงด้านหน้าไปพี่ผมยิงหลังให้
พี่นายข้างหลังพี่
ไอ้เหี้ยตัวบิ๊กไหนมันมีเลย
มันจะมีอะไรมันจะมีอะไรมาพี่เห็นแดงๆไหมเห็นแดงไหม
ไหนวะ ไหนวะเดินไปดูดิ
รอรับเลยรอรับเลย
ไหนโอ้ยโอ้ย โอ้
พี่ดูกล่อง
โอ้ โคเลยวะ
ไปเลย
ขึ้นไงวะ
โอ
โอ้
้
โห กันดั้มไอ้พวกมดเฮียตายซะ อย่า
อ้าวมันมันมีกระสุนหมดจะมี
ไม่กลัวหรอกกูอะ duel กันดั้มเอ๊ะ
ชิบหายแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกัน
พี่บิ๊กขวาเต็มเลยพี่
อ้าคุณฟังไอ้เหี้ยว้าไม่ไหวแล้วโอ้เยอะไอ้เหี้ย
โอ้ย เต็มเลย
เยอะกูเอาไม่ไหวละ อาร์ พี จี ตี อาร์ พี จี ไปดิจี้เอาจี้ตัวเองวะกู กระเด็นเลยโอ้ยกระเด็นอะไอ้เหี้ยโดนซ้ำศพอ่ะ
พี่นายโดน
มาเอ้ยมาเอ้ย มาเอ้ยไปแล้วเอ้าไอ้เหี้ยตรงนั้นตายกันหมดแล้ว
มาเก็บหิวข้างแล้วก็ไปไอ้เหี้ยไป
วิ่ง
ช่วยด้วย
มีมีเอายิงเหมือนเดิมเลยครับ
วิ่งสู่ชีวิตเลยน้องชายไปอยู่
มาอีก wave มาอีก wave ทางนี้
โอ้ยกูไม่รู้กูรีบกดของละกูรีบกูรีบรูทละโอ้โห
ขอร้องขอร้อง
ตรงนี้พี่พี่บิ๊ก
มาเป็นกองทัพเลย
โอ้โห
ไม่อยู่แล้วโอ้ย
เยอะจังเลยอ่ะ
ไอ้ดูเรดาร์ดิสัส
โอ้โห
เราเริ่มเดินแล้วพี่
ไอ้เหี้ย เต็มตูดเลยเอ้ยมาแล้วกองทัพหุ่นของฉัน
พี่บิ๊กผมจะอยู่กับพี่พี่ผมจะช่วยพี่
แล้วมึงไม่เดินตั้งแต่แรกไว้เหี้ยหุ่นเนี่ยไอ้แซ่เป็นไงบ้างเพื่อน
ได้จะตายอยู่
อ๋อได้จะตายอยู่โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวกูรีบเออเกมกูรีบรู้ละกูรีบรู้ละ
มัน
ผม
รีบรู้ละรีบรู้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 ที่จะจบด่านแต่รีบรู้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 
จริงจริงจริง
เฮ้ยเก็บเก็บเออ
เออ
โอ้ของเยอะของเยอะ ของเยอะของเยอะไอ้เหี้ย
โอ้พี่ตอนตอนแม่งมาเว็บสองกูหน้ากูเสียเลยโอ้โหเยอะชิบหาย
ยิงมัน
มาแล้ว
โอ้ย
มาแล้วของที่กูต้องการมาแล้วไปเลยอีกิบเอ้าขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยกูล่วงไอ้เหี้ย
มันอะไรกันวะ
คอสเปนเดอร์กูอยู่ไหนวะเฮ้ยมาแล้วคอสเปนเดอร์ คอสเปนเดอร์ขึ้นไงวะ เดี๋ยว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 กูกดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นไอ้เหี้ย คอสเปนเดอร์ขึ้นไงวะ พังมาแล้วก็เปิดยิงพังไอ้เหี้ย แกบังอาจพังคอสเปนเดอร์ฉัน
ใครมันฟรีบายมาอีกแล้วมันจะเรียกคอสเปนเดอร์มาอีกแล้ว
กูต้องได้ขับแล้ววะกูต้องได้ขับแล้ววะไอ้เหี้ย เอ้ยไม่คนคอสเปนเดอร์ขับไงเนี่ยเอ้ยปะคอสเปนเดอร์
ไปเลยไปเลย
ไปไงวะไอ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อากิระอากิระ
ไอ้ยขับยากจังวะไอ้สัตว์ มาละฉันมาละ
เออชุดนี้ไม่เปลี่ยน
โอ้ยโอ้ยอะไรอะ
อุ้ยเฮียอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปืนเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้พี่ปืนพี่บิ๊กเหรอโอ้โห
เฮ้ยใครยิงโอ้ยไอ้เหี้ย
เร็วกันเฮียเร็วกันนี่ก็
ไอ้บิ๊กบ้าเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันติดไอ้เหี้ยปืนโคตรเท่เลยเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูรู้สึกว่ากูเล่นไม่ถึงหกสิบ
อนาคต
เอฟ พี เอส แล้วเนี่ยตอนนี้
Objects are extremely dangerous.
เอ้ยอะไรอะเอ้ย
To keep a safe
ตั้งตั้งรถให้ตั้งรถให้ไปเลย
早すぎる
คือ
時のまただけにさらされて
คนยิงธรรมดาเป็น
一人ではこのかない願いがんで
ไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วใครยิงขึ้นมาไว้แต่จะโดนกูไอ้เหี้ยมาเลยพวกมดมาเลย
อุ้ย มันบ้าไปแล้ว
ระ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 
คนนั้นมันบ้าไปแล้ว
ระมาเลยพวกมดมาเลย ระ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูโหดมากตอนนี้กูโหดโอ้ยลัว บ้าเฮ้ยมันมากันอีกแล้วอ้าวไอ้เหี้ย อม ตุ้ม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 พังบ้านมันพังบ้านมันเออล่วงโอ้โห ตุ้ม แล้วไงต่อ เฮ้ยมอไซค์กูเฮ้ยมอไซค์กูไม
อาสกิลือโถกีโน
่ เฮ้ยกูล่วง
ไม่นะเอเนจีหมด
เอเบล
ไปเลย
ไปแล้วไปแล้วโว้ยคือว่าเล่อริการะอือก็แค่นะอีซาบิชิฮาเน่กับซาเนเตมาแล้วเมื่อกี้
อะไรวะเนี่ยพี่เห็น
มาแล้วเมื่อกี้ มันว่า
โอ้โหโอ้โหนึง
กดคืออะไรวะ
กินเลยเอ้ยการนี่เนาะ เอ้าลูก
โอ้ยมึงดู
เอา ตาม ไอ้เหี้ยมึงมึงเล่นเหี้ยอะไรนะ
โอ้ยเด็กไอ้ยิ้ม
ไอ้เหี้ยยี่คนเด็กล่วงกันหมดไอ้เหี้ยยี่วะ ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่น
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้เล่นอะไรไอ้เอเลี่ยนบุกโลกแล้วกูตายดีกว่าเงี้ยไอ้นั่น Man be dead
เดี๋ยวไม่ปอกมัน โคตรเยอะเลย
Man be dead ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนบินเต็มโลกเลย